ซีเกมส์กัมพูชา สองพันยี่สิบสาม มีโอกาสยกเลิกการจัดการแข่งขันหรือไม่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดาววอลเล่ด้วยค่ะ จับตาให้ดี กัมพูชาอาจต้องใช้กรรมการเขมรทั้งหมด ตัดสินซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เพราะไร้งบจ้างต่างชาติ ใครจะมาต้องเสียเงิน ค่าที่พักรถรับส่งเอง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันซีเกมกัมพูชา สองพันยี่สิบสาม เห็นปัญหาเยอะแยะไปหมด ไหนจะบ้านพักนักกีฬา และแย่ที่สุดใช้กรรมการของเขมรทั้งหมด คิดว่าจะมีความเป็นธรรมเหรอ ชาติในอาเซียนควรร่วมใจโจมตี หรือไม่ก็ยกเลิกการจัดการแข่งขันไปเลย อยากให้ยกเลิกการแข่งขัน เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ อยากให้ยกเลิกแล้วข้ามกัมพูชาไปเลย เป็นซีเกมส์ที่น่าอนาถามาก ความจริงอย่างกีฬายิมนาสติกกระโดดน้ำ กรรมการกัมพูชาจะมีความรู้มีคนเล่นเป็นเหรอ ความคิดเห็นนี้บอกว่าจริงครับ ขนาดใช้กรรมการคนกลางชาติอื่นๆ บางทียังดูไม่เป็นธรรมเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าเขาคงไม่จัดแข่งครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่ายังไงก็มีแน่นอน แต่จะกลายเป็นเกมที่คนพูดถึงอีกนาน ถ้ายังจัดตามที่เป็นข่าวนะ กีฬาตามใจกู กรรมการกูจัดเอง ที่พักนอนแบบอนาถา คงเก็บบทเรียนว่าต่อไปใครจะจัดควรพร้อมจริงๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่ยกเลิกหรอกอยากจัดสักขนาดนั้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าแล้วหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลมาตรฐานการจัดงานเขาไม่ว่าอะไรเหรอ ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าเกิดแบบเผาสถานทูตอีกก็ไม่แน่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอาจจะถือคติด้านได้อายอดดูทรงแล้วอาจจะหวังสูงถึงเจ้าเหรียญทองกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าจริงตามนั้นก็คงไม่แคร์ใครจะด่าอะไรอีกแล้วล่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าหาคนมาเป็นกรรมการ แล้วกรรมการเขารู้กติกาหรือเปล่า ความคิดเห็นนี้บอกว่าเขมรไม่ยอมยกเลิกหรอก อยากจัดจนตัวสั่นขนาดนั้น นักกีฬาประเทศอื่นๆก็คงลำบากกันหน่อยละไปแข่งกีฬาแต่เหมือนต้องไปทรมานทรกรรม ความคิดเห็นนี้บอกว่ากีฬาสีของนักเรียนยังจัดได้ดูดีและเป็นธรรมชาติกว่า ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าจัดแบบอนาถานี่ยังน่าเห็นใจนะ แต่นี่แบบถ้าจะเอาขนาดนี้ออกกฎไปเลยกีฬาทุกประเภทกัมพูชาส่งนักกีฬาเข้าร่วมได้เพียงชาติเดียวจบ ความคิดเห็นนี้บอกว่าสิ่งที่คนระดับบนของประเทศนี้ต้องการคือความเชื่อฟังของคนในชาติครับ ใครคิดยังไงไม่สน ขอให้ได้ไว้ก่อนแค่นั้นเหรียญทองเยอะๆไว้ก่อน เอาไว้โอเป็นผลงานตัวเองได้ การศึกษาทางนั้นก็ฝังหัวคนให้เชิดชูอดีตที่ไม่รู้แน่เป็นชนชาติปัจจุบันสร้างมาจริงไหม สังเกตดราม่ากับไทยงวดนี้แคมโบเดียชนออกมาด่าไทยกันอย่างคลื่นเคลง แต่พอเอาหลักฐานมาคุยทั้งหลักฐานในไทยหลักฐานต่างชาติ พวกนี้ก็ไม่สนใจ แท้อยู่กับข้อมูลตัวเองฝ่ายเดียว เรื่องนี้ส่งผลนะ อย่างน้อยกิจการของเพื่อนผมก็ปลดเขมรออกหลายคนอยู่ เพราะมาโต้เถียงเรื่องนี้กับคนไทยในที่ทำงานนี่แหละ จนจะวางมวยกัน ความคิดเห็นนี้บอกว่ายกเลิกได้ก็ดีครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ดราม่าสุดท้ายครับ ร้ายที่สุดอาจจะมีอันตรายต่อนักกีฬาไทยในกัมพูชาในช่วงการแข่งขัน ความคิดเห็นนี้บอกว่ากลัวนักกีฬาได้รับอันตรายจัง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจะให้องค์กรกีฬาสากลออกมายุติเรื่องนี้ ผมก็ว่ากัมพูชาเขาก็ไม่สนครับ อยากแบนก็แบนไป ยังไงเขาก็ไม่มีศักยภาพไปแข่งระดับสากลอยู่แล้ว แบนไม่แบนก็มีค่าเท่ากันครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประวัติศาสตร์จะต้องจารึกไปอีกนานแสนนาน สนองนิดคนกัมพูชา อยากได้ยินเพลงชาติกัมพูชากระหึ่มซีเกม ไปอ่านคำแปลเพลงชาติ อืม ถึงว่าเขาทำไมหมกมุ่นกับปราสาทหินนครวัดนัก ทั้งเพลงทั้งธงความคิดเห็นนี้บอกว่าร่วมใจกันเปิดโอกาสให้จัดงานแล้ว แต่ผู้นำก็ผ่านไปเรื่อย ก่อนจัดแทนที่จะหามิตรดีมาช่วย ไม่รู้มีได้มีเสียกับใคร ถึงมาตีไทย แต่ดูข่าวที่ไปตรวจที่พักนักกีฬาแล้ว สภาพย้อนหลังไทยไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ตอนนี้ห่วงนักกีฬาไทยนี่แหละ ส่งไปน้อยๆ งบก็แบ่งไปเลยตามประเมิน อย่าหาเสี่ยง เกิดคนเป็นอะไรขึ้นมา ประวัติศาสตร์มันมี ความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่น่าจะยกเลิก มีแต่ชาติอื่นจะส่งเข้าร่วมมากน้อยก็อีกเรื่อง คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip dot com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ